สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับดิฉันอินทุออนจานะ คณะสารสนเทศและการสื่อสาร จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้พบกับมุมมองของคนรุ่นใหม่ เกี่ยวกับสังคมรอบตัวค่ะ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่เวียงลอ อำเภอจุน จังหวัดพะเยา เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีนกยูงสายพันธุ์ไทยอาศัยอยู่ค่ะ และในช่วงฤดูแล้งนั้น ฝูงนกยูงจำนวนมากนี้ก็จะอพยพออกจากป่า เพื่อไปหาอาหารบริเวณเชิงเขา เป็นภาพที่สร้างความสนใจให้แก่นักท่องเที่ยวที่พบเห็นค่ะ วันนี้พวกเรานักศึกษาสาขาการสื่อสารดิจิทัล จะพาไปชมฝูงนกยูงที่เวียงลอ อำเภอจุน จังหวัดพะเยา ติดตามจากรายงานค่ะ
อำเภอจุนไม่ได้เป็นเพียงแค่อำเภอทางผ่านอย่างที่ใครหลายๆคนเข้าใจ และเมื่อพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยว มีอยู่หนึ่งสถานที่ที่ชาวอำเภอจุนเรียกกันว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ในอำเภอทางผ่าน ตามไปดูชีวิตของนกยูงสายพันธุ์ไทยที่อพยพลงมาอยู่ใกล้ในเขตพื้นที่ชุมชน และวิธีการชมนกยูงที่ถูกต้อง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับส้มโอที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเวียงลออำเภอจุนจังหวัดพะเยาส้มโอจะพาทุกท่านไปพบกับสิ่งที่ชาวอำเภอจุนเรียกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของที่นี่ค่ะจะเป็นอะไรติดตามชมเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ข่วงนกยูงอำเภอจุนจังหวัด สิ่งมหัศจรรย์นั้นก็คือนกยูงเคยสงสัยไหมว่าทำไมนกยูงต้องอพยพลงมาอยู่พื้นที่ใกล้ชุมชนเพราะนกยูงคือสัตว์ป่าและโดยธรรมชาติของสัตว์ป่ามักกลัวผู้คนวันนี้เราจะมาร่วมกันหาคำตอบและทราบวิธีชมนกยูงกันแบบใกล้ชิด
ข่วงนกยูงภาษาเหนือข่วงก็คือลาน แรก ๆ เลยเริ่มจริง ๆ แรก ๆ ของแรก ๆ เลยก็คือ มันเกิดการ การสร้างผลกระทบคือพื้นที่ป่าเนี่ย ในช่วงฤดูแล้งเนี่ย นกเนี่ยจะออกมาหากิน แล้วก็ออกจากป่ามาขอบป่าเพื่อหากิน อ่า พืชไร่ แล้วก็สร้างผลกระทบสร้างความรำคาญให้กับชาวบ้าน จริง ๆ นกยูงมันไม่ได้มีการอพยพมา แต่ว่านกยูงเขา เขาเรียกว่ามีการแพร่กระจายประชากร เดิมเนี่ยทางภาคเหนือละเราจะพบนกยูงทางลุ่มน้ำยมตั้งแต่พะเยาลงไปเนี่ยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ
นกยูงไทยหรือนกยูงเขียวเป็นไก่ฟ้าขนาดใหญ่
เอ่อเราเข้าไปประชาสัมพันธ์ก่อนว่า ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ฤดูแล้ง
ในพื้นที่ของเขตเวียงลอ
สัตว์
สามารถพบเป็นฝูงใหญ่
ไม่ว่านกยูง ทุกชนิด
จำนวน ยี่สิบถึงสามสิบตัว
เขาอาจจะขับลงมา
โดยเฉพาะ
มา
ในบริเวณข่วงนกยูง
จากป่า อาจจะเข้ามา
บ้านกิ่วแก้วหมู่แปด
สร้างความ
ตำบลห้วยข้าวก่ำ
ร้องไห้
อำเภอจุนจังหวัดพะเยา
บ้างอะไรเงี้ย จะอพยพไป ที่อื่นไหม
ช่วงเวลาที่นกยูงจะลงมาหากินมีสองช่วงเวลา
ในเรื่องว่าตัวเมียเนี่ย ก็จะสร้างรังบ่อยๆเนาะแล้วก็ตัวผู้เนี่ย
คือตอนเช้าตรู่
มันยัง
และตอนเย็นพลบค่ำ
แต่ว่า
แหล่งอาหารของนกยูงคือ
ชาวบ้านเขาก็
ผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้านในแถบนั้น
นะเขาก็
ได้แก่ถั่วลิสงและข้าวโพด
แต่ว่าหลังจากช่วง การเข้าชมนกยูงนะคะก็จะมีในเรื่องของที่ที่เราเน้นเป็นหลักก็คือเรื่องเสียง เรื่องเสียงเรื่องการแต่งกายให้เหมาะสมกับการเข้าไปชมนกยูงนะคะแล้วก็งดแอลกอฮอล์ของมึนเมาทุกอย่างนะคะแล้วก็ ในเรื่องของต้องเชื่อฟังกฎระเบียบของคนที่จะพานำเข้าไปนะคะ
ข้อควรปฏิบัติในการรับชม คือห้ามส่งเสียงดัง เมื่อเกิดเสียงดังเมื่อใด นกยูงอาจจะไม่ออกมาให้ได้ชมกัน เพราะมันคิดว่ามีอันตรายเกิดขึ้น สุดท้ายนี้ สิ่งสำคัญในการชมนกยูงให้ถูกวิธี เราต้องเคารพกฎกติกาอย่างเคร่งครัด และเคารพในตัวเองด้วย เพื่อเป็นการส่งเสริมและอนุรักษ์นกยูงให้อยู่คู่กับอำเภอจุนไปอีกนาน
ลานนกยูงแห่งนี้นับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวใหม่สำหรับจังหวัดพะเยานะคะ ที่ผ่านมาคนในพื้นที่ได้จัดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชมนกยูงค่ะ โดยเว้นระยะห่างไม่ให้เข้าไปรบกวนฝูงนกยูงเหล่านี้ ท่านผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมืองกับเราได้นะคะ โดยการแชร์เรื่องราวและมุมมองผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือผ่านทางช่องทางที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ